ถ้าพ่อรู้ว่าเราอยู่จุดนี้กลัวพ่อรับไม่ได้ไหมครับ
พ่อกลัวอยู่แล้วครับ กลัวอยู่แล้ว เราเป็นพ่อ เรายัง สงสารลูกเลย ว่าทำไมเราไปทำอย่างนี้ ลูกจะคิดยังไงลูกต้องโดนเพื่อนล้ออยู่แล้วพี่พ่อขี้คุกพ่อติดคุกอะไรประมาณนี้ผมอยู่ในใจผมตลอด
รายการอีเต้ยอีจันขอชี้แจงให้ชัดเจนว่า ซีรีส์ความหวังคนคุกเราไม่มีเจตนาในการสร้างความสงสารหรือเรียกร้องความเห็นใจให้กับผู้ต้องขังและเราไม่ได้มองว่านักโทษคือเหยื่อของสังคม แต่เราเชื่อว่าในความผิดพลาดของใครคนหนึ่งยังมีบทเรียนที่คนทั้งสังคมสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนให้ใครผิดซ้ำแต่เพื่อเตือนใจและสะท้อนผลลัพธ์ของการกระทำ โดยเฉพาะสำหรับเยาวชนหรือใครก็ตามที่กำลังลังเลในเส้นทางชีวิตเราอยากให้เห็นชัดเจนว่าการกระทำผิดกฎหมายมีราคาที่ต้องจ่าย และบางครั้งราคานั้นก็คือการเสียคนที่เรารักไปตลอดชีวิต เราเข้าใจและเคารพทุกความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของผู้กระทำผิดที่อาจไม่ได้เลือกให้ชีวิตมาเป็นแบบนี้ ทุกการตัดสินใจของทีมงานยึดหลักความยินยอมและความปลอดภัยของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ เราเพียงขอทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดอีกมุมของความจริงในสังคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ความหวังเดียวในใจโอมคือการได้พบหน้าพ่อที่พลัดพรากตั้งแต่เด็ก แต่หวังนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันปะปนกับความกลัวหากวันหนึ่งเขาได้พบพ่อจริงๆคำตอบอาจไม่ใช่การกอดแต่คือการปฏิเสธ เพราะเขาเข้าใจดีหากพ่อถูกมองว่ามีลูกขี้คุกก็คงเจ็บไม่ต่างจากสายตาที่สาดมายังลูกของเขาที่ถูกมองว่ามีพ่อขี้คุก แต่ถึงอย่างนั้นคุก8ปีกับอิสรภาพที่ได้แต่ฝันถึงในวันนี้ อย่างน้อยๆในฐานะลูกคนหนึ่ง ก็ขอแค่ได้ฝันนะครับ
เมื่อวานทำอะไรอยู่ได้ยินเสียงประกาศของผบ.ว่าใครอยากตามหาญาติเราทำอะไรอยู่
เมื่อวานนั่งรอขึ้นห้องครับ
อ๋อนั่งรอขึ้นเรือนนอนหอนอนน่ะเหรอ
ครับ
ได้ยินว่าไงวะ
ว่าผบ.ประกาศว่าใคร ต้องการที่จะตามหาญาติ ที่ไม่เคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา
ผมก็เลย เหมือนได้รับโอกาส
เหรอ
ว่าอยากจะตามหาพ่ออยู่แล้ว
อยากตามหาพ่อเหรอครับเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ตอนนั้นผมเกิดมา ไม่เจอพ่อแล้วครับ ก็ถามแม่ ทีแรกแม่ก็ยังไม่ได้บอกอะไร พออยู่สักระยะหนึ่งผมโตขึ้นมาอีกหน่อย แม่ก็ให้รายละเอียดมา ว่าพ่อ เคยไปอยู่ที่สุพรรณ แม่ก็เป็นคนสุพรรณ
อ๋อแล้วเราอ่ะ
ผมเกิดที่สุพรรณครับ
เกิดที่สุพรรณแต่มาโตที่อ่างทอง
ด้วยการใช้ชีวิตพี่ ผมว่าได้ครอบครัวที่อ่างทอง
อ๋อ
แยกครอบครัวจากแม่มา
ครับ
ก็มาอยู่กับแฟน
อืม แยกจากแม่มาที่สุพรรณ
ที่สุพรรณครับ
อ๋อแล้วก็มาอยู่ที่อ่างทองมาโตที่อ่างทอง
ครับ แม่ก็ได้ให้รายละเอียดมา
<chuckles> ให้ประมาณนี้
บอกว่าพ่อเคยทำงานที่สุพรรณ
อืม
เคยเป็นช่างทำปูนปลาสเตอร์เงี้ยพี่
ช่างทำปูนเหรอครับ
ครับที่เอาไว้ติดตามผนังบ้านคนรวยครับ
อืม อ๋อๆๆ
แล้วผมก็ไปถามนายจ้าง ของพ่อผม
อ๋อไปตามเจอนู่นเลยเหรอ
ครับ นายจ้างเขาบอกว่า เมื่อก่อนพ่อเป็นลูกน้องที่นี่จริง แต่ตอนนี้เขาได้กลับไปอยู่ที่จังหวัดตากแล้ว
ที่อะไรนะ เขาไปอยู่ที่ไหนนะ
จังหวัดตากครับพี่
จังหวัดตาก
พ่อเป็นคนจังหวัดตากครับพ่อได้กลับไปอยู่จังหวัดตากแล้วเลิกจากทำงานที่นั่นแล้ว
ครับ
ผมก็เลย ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตำบลอะไร
เหรอ
รู้เพียงว่าเขาอยู่อำเภอแม่สอด
อ๋อเป็นคนแม่สอดด้วย
และ ครับ
ครับ
และผม ด้วยความที่แม่ก็จน
จนขนาดไหน
ไม่มีบ้านเลย
ไม่มีบ้านเลย
เกิดมาก็ไม่มีบ้านแล้วพี่
อ๋อ
แม่มีพี่น้องทั้งหมด ประมาณ9 คนพี่ บ้านมีที่แค่2 ไร่
อืม
ก็แบ่งกัน แม่ผมไม่ได้ที่บ้าน แต่ได้เป็นเงินมาเงินก้อน ก็เลยไปเช่าบ้านอยู่
อืม
แม่ก็ได้แฟนใหม่ พอโตปุ๊บผมก็แยกออกมาอยู่คนเดียว
ครับแต่แม่เป็นคนสุพรรณ
แม่เป็นคนสุพรรณ
พ่อเป็นคนตาก
ครับ
พ่อแค่มาทำงานที่สุพรรณแล้วมาเจอกับแม่อะไรเงี้ยนะอืม
ครับ ครับ
แล้วเราเริ่มรู้ตอนไหนว่าโอ๊ยไม่มีพ่อนะเอาพ่อหายไปจากชีวิตตอนไหนอะไรเงี้ยครับผม
ก็ ประมาณ5-6 ขวบเนี่ยครับ
5-6 ขวบเหรอ
ผมก็ลองถามแม่ดูว่าพ่อไปไหน
เหรอทำไมถึงเกิดคำถามนี้มาอยู่ดีๆ
ก็เวลาวันพ่อไงครับ เราไปโรงเรียนเงี้ยเขามีวันพ่อวันอะไรกัน
อืม
ผมไม่มีพ่อไป เพราะว่าวันพ่อหรือวันแม่ผมยังไม่ไปเลยแม่ผมเขายังไม่ไปเลย ผมก็เลยน้อยใจอย่างนี้ผมก็เลยถามแล้วเมื่อแม่ไม่ไปผมก็จะถามหาพ่อ อะไรประมาณนี้
ไม่มีใครไปเลยวันแม่ไหว้ใคร
ไม่มีอะไร วันแม่ไหว้ครูครับ
วันพ่อไหว้ใคร
ไหว้ครูครับ
เหรอ เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็น้อยใจอยู่ครับแต่ว่าเราเข้าใจ แกต้องทำงานทำอะไรอย่างนี้
กลับไปบอกกับแม่ไหมกับญาติไหมทำไมไม่ไปบ้างอะน้อยใจจังอะไรเงี้ย
ไม่เคยพูดครับ
เหรอ
เราเข้าใจเหตุผลคนโต
แล้วเราอยู่จุดไหนของในงานวันพ่อวันแม่นั้น
จุดเหรอพี่ ก็ในโรงเรียนอย่างเดียวเลยพี่ถ้าความรู้สึก
ก็อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละเหรอ
ครับ กลับมาบ้านก็เฉยๆพี่เพราะเราไม่มีเราอยู่กับความชิน
อืม เราก็แค่โตมากับคุณแม่
ครับ
เลยใช่ไหม
ครับ
ก็โตมากับคุณแม่แฟนใหม่ของแม่
ครับ
ครอบครัวใหม่ของแม่
ครับ
เลยแล้วก็พอเรามีแฟนเองก็ย้ายมาอยู่ที่อ่างทอง
เราแยก ครับ
มันทำให้ในมุมของหัวใจของเด็กคนหนึ่งหัวใจของโอมตอนเด็กๆอะไรเงี้ยมันแตกสลายไหมที่ครอบครัวเรา
ครับ
ไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่น
ถามว่าแตกสลายไหมมันก็ไม่เชิงอะพี่เพราะว่า
เหรอ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมไปถามนายจ้างของพ่อผมเขาบอกว่าพ่อเรา
ครับ
เคยตามหาเราแล้ว
อ๋อ
ตอนที่เราคลอดออกมา คือมันอย่างนี้พี่ตอนที่แม่ท้องได้2 เดือนเขาเลิกกัน
อ๋อ
และตอนคลอดพ่อเขามาตาม เขาจะไปอยู่ด้วยตอนนั้นแม่นายจ้างเล่าให้ฟัง
อืมๆ
แล้วแม่พาหนียายบ้านหนีอีก
อ๋อ
เขาเลยหาไม่เจอพลัดพรากกันตรงนั้น
อ๋อ
ผมก็เลย คิดว่า ถ้ามีโอกาสผมจะตามหาอยู่
แล้วนายจ้างเป็นใครทำไมรู้เรื่องราวครอบครัวเราดีจัง
เพราะว่านายจ้างตอนนั้น นายจ้างเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่พ่อผมอยู่กับเขา เขาป่วยเขาเดินไม่ได้
เออ
แล้วเขาได้พ่อผมคอยอุ้ม ไปเข้าห้องน้ำไปทำภารกิจส่วนตัวอะไรอย่างนี้คือตอนนั้นเขาได้พ่อผม
อ๋อ
ในการเคลื่อนย้ายเขาก็เลยรักพ่อผม
ก็เลยสนิทกัน
ครับ แล้วก็ ตอนนั้นผมก็ถามว่าเขาเคยไปไหมเขาบอกว่าปีหนึ่งเขาจะไป1 ครั้ง ผมก็รอว่าเขาจะไปเมื่อไหร่เขาก็ยังไม่ไปไม่พูดอะไรเขาบอกผมมาแค่นั้น
อืม อืม
ความหวังที่ได้แต่รอข่าวคราวจากนายจ้างของพ่อ มันกินเวลาเนิ่นนานจนกระทั่งผลกรรมของความคึกคะนอง พาเข้ามาอยู่ในเรือนจำ นี่คงเป็นการรอคอยที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ หากต้องคิดต่อไปว่าในวันที่ได้รับอิสรภาพ โอมอาจไม่มีโอกาสได้กอดพ่อ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเป็นลูกที่มีประวัติอยู่หลังกำแพงสูง
ก็มีสองแง่สองง่ามนี่ ว่าทำไมตั้งนานเราไม่ไปตามหา
อืม
แต่จริงๆแล้วผมพยายามแล้ว ผมเคยไปทักเฟซไปหารายการอื่น
อืม
เขาเงียบไป
อืม
ผมก็ไม่ได้ใส่ใจเลย เพราะว่า เขาอาจจะไม่พร้อมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา แล้วก็เราก็ถามนายจ้างแม่พ่อแล้ว เราก็ได้ข้อมูลมา แต่เราไม่มีเงิน
จะไปหา
พอและตอนนั้นเรายังเด็ก เราไม่รู้จะไปยังไง
ครับ
เราไปไม่เป็น
ข้อมูลที่บอกพี่ก็คือคุณพ่อชื่อเล่นชื่อ ฮะ อ๋อ อายุประมาณเท่าไหร่
ตอนที่เขา ได้กับแม่ผมแล้ว แม่ผมท้องตอนนั้นเขาอายุ25 ปี ตอนที่เขาเลิกกันตอนนี้ผมอายุ27 ปี
51 52
52 ปีครับประมาณนี้
เป็นคนตากนะ
เป็นคนจังหวัดตาก
อำเภอแม่สอด
อำเภอแม่สอด
ตำบล
น่าจะไม่ละมาดนะครับ
แม่ละมาดรู้ได้ยังไงเนี่ย
ก็ถามนายจ้างครับเขาบอกมาแค่นี้
อ๋อนายจ้างชื่ออะไรนายจ้างอยู่ที่ไหน
นายจ้างผมไม่รู้จักชื่อแต่ผมรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงข้ามวัดวังว่าครับ
ตรงข้ามวัด
อำเภอศรีประจัน
อำเภอศรีประจันสุพรรณบุรี
ครับ วัดวังว่าอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้เป็นถนนเอเชียใหญ่ เยื้องกับซุ้มทางเข้าวัด
เยื้องกับซุ้มทางเข้าวัดเลยเป็นทางเข้าบ้านของนายจ้าง
เป็นเขาอยู่ที่ถนนเลยครับ
อ๋อ
ทางตรงนั้นจะเข้าไป วัดโพครับ
อืม
ตอนนี้ผมไปนั้นเขายังทำอยู่ทำเกี่ยวกับพวกปูนพวกปั้นรูปเสือปั้น อะไรอยู่
อืม
ตามที่เขาบอก
ครับ
แต่ตอนหลังผมไปอีกเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่ม
เหรอแต่เขาก็เต็มใจและยินดีบอก
เต็มใจบอกครับ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงเหรอ เจ๊อะไรไม่รู้
เจ๊อะไรไม่รู้ครับ
เหรอแล้วไปถูกได้ยังไงอ่ะ
แม่เล่าให้ฟังครับว่าพ่อเคยทำงานนี่
อ๋อ
แต่แม่บอกแค่นั้น
ถ้าพ่อรู้ว่าเราอยู่จุดนี้กลัวพ่อรับไม่ได้ไหมครับ
ก็กลัวอยู่แล้วครับ กลัวอยู่แล้ว เพราะขนาด
คำว่าพ่อของเรา
เราเป็นพ่อ เรายัง สงสารลูกเลย ว่าทำไมเราไปทำอย่างนี้ ลูกจะคิดยังไงลูกต้องโดนเพื่อนล้ออยู่แล้วพี่พ่อขี้คุกพ่อติดคุกอะไรประมาณนี้ผมอยู่ในใจผมตลอด แต่ผมก็ พยายาม ไม่ให้ลูกคิดไปอย่างนั้น แต่มันก็ได้แค่คิดพี่ ลูกเราใช้ชีวิตข้างนอกเราอยู่ข้างใน เราต้องรับสภาพ
อยากฝากอะไรไปถึงคุณพ่อก่อนไหมถ้าสมมุติว่าเขามีชีวิตแล้วเขายังเจออยากเจอเรา
ก็อยากให้ มาหาผมสักครั้งหนึ่ง ไม่ได้ต้องการอะไรเขา ผมแค่อยากกอดเขาอยากกราบเขาสักครั้งหนึ่ง หรือถ้ามีโอกาสออกไปผมจะบวชให้ สักครั้งหนึ่ง แค่นั้นแหละพี่
พี่ได้รับความหวังไว้แต่ไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าปลายทางของการตามหาครั้งนี้จะลงเอยด้วยรอยยิ้มหรือความผิดหวัง แต่สิ่งที่แน่นอนคือโอมจะได้รู้คำตอบสักครั้งหนึ่งในชีวิต คำตอบที่รอคอยไปกับบทเรียนราคาแพงหลังแดนที่ไร้เสรีแห่งนี้นะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้